เป็นอาหารไก่ไปเลยครับพี่น้องแมงเม่า คืนว่านฝนตกครับ นี่แมงเม่า เต็มเลยครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศอยู่หน้าครับพี่น้อง แมงเม่ามาตอมหลอดไฟ แมลงเม่าบินเข้าหลอดไฟบ่แม่นกองไฟเด้อพี่น้อง บรรยากาศครับ กาเว้าก็มาห้องอยู่เถียงนี่ครับพี่น้อง มันมาห้องอยู่เทิงต้นนี่ บ่เห็นล่ะ บรรยากาศอยู่เถียงพี่น้องเสียงกาเว้า ไก่สนุกกินบัดนี้ครับพี่น้อง บึกอย่างหลายเลยนี่อู้ยมาบึก ปาด แมงเม่าบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องนี่ อุ้ย หลายคัก มาจั่งใด เต็มพี่น้องแมงเม่า ไปขั่วบ่เคยขั่วบ่ครับเคยกินบ่ไผเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อยครับ หลายมากๆเลย เมื่อคืนวานฝนตกครับพี่น้องนี่ นี่ก็เลยมามาบักหลายมันเป็นโต โอ้มันบ่แม่นน้อยๆจีมกันอยู่อยู่นี่ ไก่ กินจนบ่อยากแล้วครับ จนหนีแล้ว